เนี่ยจับได้คาหนังคาเขาเลยเอามานี่เดี๋ยวนี้นะ
อะไรคะ
คุณกำลังทำอะไรเนี่ย
พี่จะเอาโทรศัพท์
โอ้นิสัยไม่ดีเลยเนี่ยไม่เป็นตัวอย่างให้กับลูกเลยเนี่ยคุณอะไรเนี่ยของคุณเนี่ยแต่งตัวก็ดี
อันนี้มันโทรศัพท์เพื่อนหนูนะคะพี่น้องคะ
เออ
ดูหนังสั้นสะท้อนสังคมเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ พี่จะได้มองว่าทุกคนนะเป็นคนเลวหมด
ฮัลโหล เมจิ แกจะมาไหมอ่ะ โอเคเดี๋ยวซื้อขนมไว้รอเจอกันข้างนอกนะ ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ยี่สิบบาทนะคะ ฮัลโหล เมจิ แกเลิกเรียนยังอ่ะ โอเค ถ้าแกมาถึงแกโทรบอกฉันนะฉันรออยู่ข้างหน้าตึกนี่แหละ ได้ได้ได้สวัสดีค่ะ
ไอ้นี่ฉันมาแล้วเร็ว
เอ้า
เร็วเร็วๆลุกสิ
มาตอนไหนเนี่ยอ๋อไป
เร็วเร็วเลมี่เดินเร็วเร็วหน่อย
เออเออเออเร็วแล้วเนี่ย
เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันไปเร็ว
กินหวานไหม
ไม่กินเร็ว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 
รีบจัง
อ่ะบุ้งเลือกขนมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรอที่ของเล่นเนาะเดี๋ยวรอคุณพ่อมารับนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาอะไรลูกเลือกเลยค่ะ
หนูอยากได้
โอเค
แคทค่ะ
ไปเอานี้อย่างเดียวใช่ไหมลูก ไป ไป
เอาบัตร
ไม่มีหรอ อ๋อ ไปไปเดี๋ยวไปรอพ่อตรงเครื่องเล่นถุงอันนี้ด้วยไงถือให้แม่ด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ของแม่ไป
หนูขอกินด้วย
ไป
นะ
อุ้ย เฮ้ย โทรศัพท์มือถือใครเนี่ย ไอโฟนซะด้วย เอ้าไม่ใช่อีก
มัวชวนฉันกินนั่นแหละทัว
เมจิ
อะไรอ่ะ
ฉันลืมโทรศัพท์อ่ะ
เอ้า ก็กลับไปเอาสิลืมไว้ตรงไหน
ไกลมากแล้วว่า
เอาแล้วของแกเนี่ย
โอ
โอ้ยยิ่งรีบๆอยู่แกมาลืมโทรศัพท์ไปตอนนี้
้ย ยังไงเนี่ย
โอ้ยแกนี่นะ
อยู่ไหนเนี่ย ไปเอาก่อนไปไปดูก่อนได้ไหมอ่ะ
ไปเร็วๆเร็วๆแก จะรีบแกมาลืมโทรศัพท์อะไรวันนี้เนี่ยเร็วๆสิ ตรงไหนแกเลดี้
เฮ้ยแกนั่นไงนั่นไงนั่นไง
เฮ้ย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 เนี่ยจับได้คาหนังคาเขาเลยเอามานี่เดี๋ยวนี้นะ
อะไรคะ
คุณกำลังทำอะไรเนี่ย
พี่เจ้าโทรศัพท์ อ๋อ
โอ้นิสัยไม่ดีเลยเนี่ยไม่เป็นตัวอย่างให้กับลูกเลยเนี่ยคุณอะไรเนี่ยของคุณเนี่ยแต่งตัวก็ดี
อันนี้มันโทรศัพท์เพื่อนหนูนะคะพี่
เออเนี่ยเกือบหายแล้วไหมล่ะถ้าเกือบมาไม่ทันเนี่ย เป็นตัวอย่างให้กับลูกคุณบ้างแต่งตัวก็ดีเนี่ยหน้าตาก็ดียังทำตัวแบบนี้อีกเหรอ
ใจเย็นแจ๊ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นอะไรล่ะเขาจะเอาโทรศัพท์ฉันไปเนี่ยเพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ยแก อุ้ยเงินฉันล้วนเลยนะเนี่ย
หนูค่อยๆพูดกันก็ได้ แก
แดงลูกแม่
พูดจบหรือยังคะ
ทำไมคุณจะทำอะไร
น้องคะ ดูหนังสั้นสะท้อนสังคมเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ พี่จะได้มองว่าทุกคนนะเป็นคนเลวหมด พี่อะเห็นโทรศัพท์เครื่องนี้วางอยู่ตรงนี้พี่เกือบนั่งทับพี่ก็เลยจะไปให้ที่ประชาสัมพันธ์เขาประกาศดูว่าเป็นโทรศัพท์ใครสีแดง แล้วน้องมายืนด่าพี่ชอดชอดยังไงคะ ถูกต้องแล้วค่ะพี่ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกพี่ถูกต้องแล้วค่ะแต่พี่ยังไม่เอาไปหรอกค่ะจะให้ดูนะคะโทรศัพท์พี่นี่ค่ะสองเครื่องก็เพียงพอแล้วค่ะน้องเครื่องที่สามพี่คงไม่เอาหรอกค่ะ
ใครจะไปรู้คุณอาจจะแก้ตัวก็ได้หรือเปล่า
เปลี่ยนใหม่นะคะควรจะขอบคุณพี่มากกว่าที่จะมาว่าพี่อย่างนี้นะคะน้อง
เออแก
ต้องแยกแยะนะคะน้องอย่าเอาเรื่องราวในอดีตหรือที่เคยเจอมามาตัดสินคนนะคะ คนเลวก็มีคนดีก็มีในสังคมนะคะน้องต้องใช้สติเข้าใจไหมคะ
มันจะเชื่อได้หรอคนสมัยเนี้ยเดี๋ยวเช็คดูก็รู้ หน้าตาดีๆเป็นโจรก็เยอะถมเหไปแก
ใจเย็นก่อน
เช็คเงินดู เนี่ยฉันเพิ่งโอนตังมาเนี่ยอยู่ครบไหมเนี่ย
เช็คตามสบายเลยค่ะน้อง เป็นไงคะน้องครบไหมคะ
เออครบอืมงั้นก็ไปแล้วกัน
เอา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 น้องคะน้องคะด่าพี่ฟรีแล้วจะเดินหนีได้ยังไงคะรู้จักไหมคะคำว่าขอบคุณขอโทษนะคะน้องขา
แกขอบ ขอบคุณเขาเถอะขอโทษเขาด้วยแกด่าเขาไปชุดใหญ่เลยอะ
น่าอายอะแก
เร็วๆขอโทษไม่อายหรอก
เอองั้นหนูขอโทษนะคะที่หนูด่าพี่เมื่อกี้อะค่ะ
ขอบคุณเขาด้วย
ขอบคุณด้วยนะคะที่อุตส่าห์เก็บโทรศัพท์ให้อ่ะ
พี่คะหนูขอบคุณนะคะพี่
น้องคะ ดีนะคะที่เป็นพี่อ่ะที่หน้าตาดีแล้วก็ยังใจดีอีกถ้าไปเจอคนอื่นนะน้องโดนด่าเปิงไปแล้วค่ะ แล้วพี่จะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะคะ อย่ารีบด่วนตัดสินคนเกินไปว่าคนนั้นน่ะเป็นคนดีหรือคนเลวเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
ไปละ ไปดูลูกดีกว่าเสียเวลา
ขอบคุณนะคะ
แกนี่นะโอ้ยใจเย็นใจเย็นเร็วๆรีบไปวันนี้เร็วๆ
ก็กลัวโทรศัพท์หายแล้ว
เม้นคำตอบมากันเลยนะคะอยากจะรู้ว่ารหัสโทรศัพท์มือถือพี่เรนนี่เนี่ยรหัสอะไรนี่ค่ะเราจะมีของรางวัลแจกตัวนี้นะคะทุกคนสงสัยกันมากเลยคืออะไรตัวนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ปล่อยประจุนะคะป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะที่แม่นีห้อยอยู่นี้นะคะใครอยากได้แล้วก็ เม้นมากันเยอะๆนะคะและอย่าลืมแชร์เพื่อนๆมาร่วมสนุกกันด้วยนะคะและเราจะจับแจกรางวัลกันค่ะ